สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาสำรวจดูนะครับ ว่าหลังจาก น้ำท่วมไปแล้วเมื่อประมาณ เกือบเดือนนะครับ น้ำท่วมกล้วยเนี่ย มันเกิดความเสียหายขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็มา เดินสำรวจดู เนี่ย ใบก็จะเหลืองหน่อยนะครับ ข้างล่างเนี่ยใบเหลืองแล้วก็ข้างบนก็ยังเขียวอยู่ ก็ถือว่า ไม่เกิดความเสียหายอะไรมากนะครับ น้ำท่วมประมาณเกือบเดือนเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย พวก เศษหญ้าพวก ผักบุ้งอะไรพวกนี้มันก็จะลอยมาตามน้ำมาเกาะอยู่ตามต้นกล้วย ตอนแรกก็ต้นกล้วยก็ทำความสะอาดไว้ดีแล้วนะครับ ทีนี้น้ำท่วม ข้าวก็น้ำท่วมเหมือนกันนะครับท่วมแบบ จมหายไปเลยนะครับ จุดตรงเนี้ย แล้วทีนี้น้ำลดแล้วตอนเนี้ย น้ำลดแล้วก็เลยมาเดินสำรวจดู ต้นกล้วยไม่ตายนะครับ แต่ว่าเหลืองแค่ใบ แช่น้ำมา1เดือน เกือบ1เดือน มาเดินดูความเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพออีกสักประมาณสักหน่อย สักอาทิตย์หน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาดตัดใบนะครับ ตัดใบทำความสะอาด นี่ครับความเสียหายก็ประมาณนี้ ปลูกกล้วยไว้ในคันนาครับเพื่อนๆ เป็นกล้วยน้ำว้า พันเตี้ยนะครับ กล้วยน้ำว้าพันเตี้ย ปลูกแบบ ธรรมชาตินะครับ ปลูกแบบ ธรรมชาติไม่มีระบบน้ำไม่ได้ทำระบบน้ำเพราะว่ามันอยู่ตามทุ่งนามันไกล ปลูกแบบธรรมชาติ ใส่ปุ๋ย บ้างแล้วก็ตัดหญ้าคลุมบ้าง ตามโอกาส ที่ว่างสะดวกนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ต้นนี้กี่หวีนะครับมาดูต้นนี้ ปลูกแบบ ธรรมชาติ ในทุ่งนาในคันนานะครับ เครือนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ อันนี้มี11หวีนะครับเครือนี้11หวี จับได้เลยนะครับเนี่ย มันอยู่ไม่สูงจากพื้นดินเนี่ยเห็นไหมสวยงามครับเพื่อนๆ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มใกล้ที่จะ ตั้งท้องแล้วนะครับ ต้นจะเริ่มอวบใหญ่ละ น้ำท่วมนี่มิดเลยครับเพื่อนๆอันนี้น้ำเพิ่งลด ดินเนี่ยยังเป็นโคลนอยู่เลยครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอก่อนนั้น กล้วยนี่จะสวยมากนะครับกล้วยแบบสวยสุดๆเลย แต่ทีนี้ ฝนตกมา น้ำท่วม ใบนี่เหลืองเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพอเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวกล้วยเขาก็จะเริ่มฟื้นตัวนะครับฟื้นตัวแล้วก็จะ เขียวอีกครั้ง ดูครับ น้ำกัดเซาะหน้าดิน ผมก็เพิ่งตัดหญ้าเสร็จใหม่ๆครับตัดเสร็จอาทิตย์หนึ่งฝนตกหนักท่วม พายุมา2 ครั้ง ท่วมครั้งแรกน้ำเพิ่งลดได้นิดหน่อยก็ฝนตกมา พายุมาอีก ก็ท่วม ท่วมนานเลยทีนี้ เนี่ย ท่วมเกือบเดือนครับเพื่อนๆหอยเยอะมากครับ หอยก็มาตามน้ำนะครับเนี่ย พวกหอยเชอรี่อะไรพวกนี้ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรกับต้นข้าวนะครับเพราะว่าข้าวมันแก่แล้ว หอยเชอรี่ก็ทำอะไรไม่ได้ เนี่ยต้นหมากตายเลยครับเพื่อนๆเกือบตายนะครับ ใบ สีน้ำตาลแล้วแต่ก็ยังมีสีเขียวอยู่ ไม่น่าจะตายครับ ต้องทำให้น้ำ ไหลออกมาครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเดินสำรวจดูความเรียบร้อยนะครับเนี่ยทำให้น้ำเขาไหลออกมา เดี๋ยวต้นเขาก็จะฟื้นตัวเนี่ยยังเขียวๆอยู่ ยังมีสีเขียวอยู่นะครับ ดูแล้วเหมือนโดนเหยียบนะครับน่าจะเป็นพวกแบบคนที่มาหาปลาอะไรเงี้ยเหยียบต้นมันหัก มันเลย ถ้าต้นไหนไม่เดินเหยียบเห็นไหมถึงน้ำท่วมเหมือนกันแต่เขาก็ยังเขียวอยู่ยังรอดอยู่ไอ้ต้นเมื่อกี้จับดูแล้วน่าจะเกิดจากคนเหยียบ เนี่ยอย่างต้นนี้น้ำท่วมเหมือนกันก็ยังเขียวอยู่ไม่เป็นไรนี่เป็นหมากเตี้ยครับ หมากเตี้ย